สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับหม้ออบลมร้อน ferretti นะครับรุ่น MF 88 นะครับ อันดับแรกนะครับให้กดปุ่มเปิดบริเวณสีแดงตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ หากเราต้องการทำอาหารนะครับให้เลือกเมนูที่ปุ่มเมนูตรงนี้ ปุ่มนี้เลย กดหนึ่งครั้งเลือกเมนูด้านบนนะครับ ผมจะเลือกเป็นเมนูไก่อบอันนี้นะครับ เมื่อเลือกแล้ว กดปุ่มสตาร์ทได้เลย เครื่องก็จะทำงานนะครับตามอุณหภูมิและเวลาที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับหากเราต้องการจะเพิ่มลดอุณหภูมิหรือเวลานะครับเราสามารถทำได้นะครับโดยการอันนี้ผมจะสมมุติเป็น เมนูไก่อบเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอตรงนี้จะแสดง อุณหภูมิอยู่นะครับถ้าเราต้องการจะลดให้กดปุ่มลบตรงนี้ ก็จะเป็นการ ลดอุณหภูมินะครับแต่หากจะต้องการเพิ่มก็ให้กดปุ่มบวกตรงนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมินะครับเมื่อเราปรับอุณหภูมิได้ที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มตรงนี้อีกครั้งครับเพื่อปรับเวลานะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วเราก็ปรับเวลาได้เลย เวลาจะแสดงเป็นนาทีนะครับ เมื่อเราได้เวลาที่ต้องการแล้วให้กดปุ่ม start เครื่องก็จะทำงานครับ ในกรณีที่ต้องการตั้งเวลาให้เครื่องทำงานล่วงหน้านะครับให้กดปุ่มนี้เลยนี่ตรงกลางตรงนี้ จากนั้นก็ให้เลือกเวลาที่เราต้องการนะครับ ถ้าลดเวลาก็กดปุ่มนี้ปุ่มลบนะครับถ้าบวกเวลาก็กดปุ่มบวกนะครับ ผมจะสาธิตเป็นเวลา1นาทีนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดปุ่ม Start เมื่อกดปุ่ม Start เสร็จเราต้องมาทำการเลือกเมนูนะครับโดยการกดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะสาธิตเป็นเมนูไก่อบเช่นเดิมนะครับ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยก็กด Start ได้เลย ทีนี้ก็รอเวลาครบกำหนดนะครับเครื่องก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลย เมื่อครบเวลาที่กำหนดนะครับเครื่องก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้ หากท่านต้องการสั่งซื้ออะไหล่มีปัญหาการใช้งาน หรือต้องการส่งซ่อมสินค้า ติดต่อฝ่ายบริการที่โทร 025590705 ในวันและเวลาทำการ หรือแอดไลน์ @430pkkgo จะมีแอดมินให้บริการครับ